โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งพี่บอมกับคู่รักเว้ยคืออิสริยาดูดิทุกคนดูดิเย็ดมากับฟงกาแฟทำไมไม่เห็นกินวะทุกคนก็ไม่น่าเป็นไรหรอกนะทุกคนก็โอเคสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าบอกเลยว่าหลอนแน่นอน
ใจมันหายหายหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ ก็ใจมันหายหายหายก็เลยจะฉันได้พบเธอ
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผม
เย
ส้วัสดีกันด้วยเลยนะครับผมนี่ผม
เราฮับมาแล้วว่าเอ้ยแต่ผมไม่เห็น skin พี่บอมแล้วว่ะ
บอมฮับกับริยากันอีกแล้วใช่ไหมเธอ
ลิยาเย็ดเค
เฮ้ย คุณ
เฮ้ยโอ้โห
คุณเรามาตัดไม้กันดีกว่า
ตัดไม้กันดีกว่าเดี๋ยวผมผมเตรียมพวกนี้ไว้ด้วยทุกคนดูดิเป็นแบบผีสิงอ่ะเออแบบผีสิงเลย
ตอนนี้เราอยู่ในโลกแสนธรรมดามากๆเลยนะเว้ยจริงๆวันนี้เราจะพาคุณไป ผจญภัยในโลกของเองไงคุณ
ไม่ครับ
คุณคิดว่าไม้มัน
มิดไนท์ฟึบ
เฮ้ย
ฟึบ
คุณ มันมืด เออมันเช้า ยังไงกันแน่เนี่ย
<laughs> โอ้ โหผมแปลงร่างเป็นเด็กเด็กสาวเว้ยแบบนักศึกษาอะไรเงี้ยเออ
อ๋อเอา เอาไงก็แล้วแต่ตอนนี้เราต้อง คราฟอาวุธก่อนคุณ
ครับอาวุธเดี๋ยวนะผม
คุณคุณคุณลงไปตัดหินได้ปะ ไปเอาไปไปตัดหินอะไร
ตัดหิน
ไปขุดหิน นี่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 
เออ โอ้โห
เอานี่ไป นี่ นี่เอาไป เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไรอะ คุณเราต้องรีบขุดหินแหละ
อ่ะเดี๋ยวนะผมหา
อะไรเราจะมาเอาชีวิตรอดกับแฟน
สายฟ้าหน่อยวะ
แค่สองคน
มีสายฟ้าสายฟ้าเออต้องเกมรู
อย่าเพิ่งมากวนได้ป่ะ พูดผีที่ไหนเนี่ย
ดูไฟติ๊กทุกคน
คุณระวังตัวด้วยนะอันตรายมากเลยแถวเนี้ยจริง
เอ่อ ต้องเฟลปะ ชึบ
คุณเสร็จยัง โอ้โห กว่าจะขุดได้
อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
หลงถ้ำแล้วมั้งเนี่ย
ฟ้าผ่าทุกคนฟ้าผ่า
เอาเอาโอเค
เดี๋ยวนะผมผมต้องล่อเข้ามาข้างบนเว้ยมันจะเป็นแบบแบบเป็นผีเหมือนเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยเออเหมือนคลิปก่อนๆอะไรเงี้ย
ไปเราขึ้นข้างบนกัน คุณเราเราจะไปคราฟของนะ เร็ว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 นี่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 
เดี๋ยวนะฮึบกินนมกินนมกินนม
ไม่ เรา เราจะได้ดาบ
เชบ
เราเอาดาบป้องกันตัวไว้ก่อนไหม
กินนมแล้วทุกคนกินนมแล้วกินนมกินนมอ่าอุ้ย
โอเค นี่ เฮ้ย คุณอย่า
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าทุกคน
ฮะ คุณทำเหรอ
ฟ้าผ่า
เอาไป เอาไป
ฟ้าผ่า
ไป คุณตามตก เฮ้ย
เขาไม่เห็นฟ้าผ่าเหรอ
สายฟ้าตรงนั้นคืออะไรวะคุณ เฮ้ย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 
ฟ้าผ่า Herobrine Herobrine
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะคุณ
Herobrine
เฮ้ยเฮ้ย
Herobrine
เฮ้ย คุณเห็นอะไรหรือเปล่า
<laughs>
แล้ว แล้วทำไมมัน
ปุ๊บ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 ต้นไม้หายเองทุกคนต้นไม้หายเอง
ต้นไม้มันหายไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณเดินเดินตามเรามานะ
เชิบ
อันตรายว่ะ
ตูม
เฮ้ย คุณ
นี่เดี๋ยวผมจะปักปักท็อตไว้ปักปักท็อตแบบปักท็อตโหดๆไว้นะทุกคนดูนะ
ตายเลยนะเนี่ย
อ่ามาเป็นอันนี้แล้วกันทำเซต midnight ชึบ
เฮ้ย มันมืดแล้วว่ะคุณ
ชึบ
เฮ้ย
ชึบ
ชิบหายแล้วเอ้ย
ชึบ
คุณ
ชึบชึบ
มีดอกไม้อะไรดำๆไม่รู้ อุ้ย
ดอกไม้อะไรดำๆเฮ้ยอย่าดิมันเจ็บนะทุกคนมันเจ็บถ้ากระโดดไม้ดำๆนี้มันเจ็บ
อุ้ย เรา เหลือหนึ่งเหลือครึ่งหัวใจตอนนี้จะตายแล้ว
โอ้โห
อะไรเนี่ย
หรือครึ่งหัวใจเองเหรอ
คุณอย่าไปโดนมันดิเดี๋ยว เดี๋ยวเจ็บ
นี่ทุกคนข้างหลัง
คุณเราเหลือ ศูนย์จุดห้า ตอนเนี้ย อย่าทำอะไรเรานะ
ศูนย์จุดห้า เลยเหรอโห
เฮ้ย ตรงนี้มีอีกแล้วเฮ้ย
ปึ๊บ จึงอุ้ย
นี่อะไรอะ
แอปเปิลทองดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
ดูดิดูดิโอ้โห
นั่นอะไรอะ
นี่นี่นี่ฟ้าผ่าฟ้าผ่าทุกคนฟ้าผ่า
อะไรอะคุณ
ฟ้าผ่า
เราจะไปดูไหม เราจะไปดูไหม
แล้วประเด็นคือฟ้าผ่าไง
แต่ แต่ แต่เราว่าคุณ คุณอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูให้ โอเคไหม เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ฟ้านี่ก็ผ่าจังเลย
ดูดิ ดูดิดูดิ
เออ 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 ทำไมมันค้าง แต่ก็ได้อยู่
นี่ทุกคนดูดิฟ้าผ่า
เดินอยู่เดินอยู่ ตรงนี้มันคืออะไรอะ ไปขุดได้ไหมอะ คุณตามเรามา แล้วไม่ต้องต่อบล็อกอย่างนั้นก็ได้
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าแรงสูงทุกคนฟ้าผ่าแรงสูง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยอย่าโดนดอกไม้นะนะ
ฟ้าผ่าแรงสูงโอ้โห
อืม ไม่ทันขาดคำ
อืมไม่ทันขาดคำ
ขุดขุดขุดเข้าไปเอ้ยตรงกลางเราขุดได้ปะ
ตูม
ตรงกลางเราขุดได้ปะ
โอ้โหฟ้าผ่า
คุณลองขุดไหม
เสกฝนดิ Wither Thunder ไปเลยทุกคน
ลองขุดไหม ลองขุดดิมันคืออะไรวะเนี่ย
เสกฝนทุกคน
นี่คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อะไรอ่ะ
อยู่ดิทุกคนฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ คุณเลยจะไปอยากรู้อยากเห็นตรงนี้ไม่ได้นะ
อือหือ
มันอาจจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
ชึบ เฮ้ย
โอ้โห
ทับ set spawn point รอไว้เลยทุกคน
กูกินกูกิน
โห
คุณ
นี่ทุกคน
อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยแต่ก็โหเสร็จเราไง
กดแล้วกลับไม่ได้อีกต่อไป คอยดูเลยทุกคน
ของเยอะขนาดนี้
กดแล้วกลับไม่ได้อีกต่อไป
กดแล้วกลับไปไม่ได้ไม่ได้อีกต่อไป
เฮ้ย
คืออะไรวะ
ชึบ
กดอะไรวะอุ้ยคุณเรามาที่ไหนเนี่ย
ชึบ ที พี บอมฮับ
หายละ
โอ้โห
ชิบหายละ
โอ้โห
โห
โอ้โห
เสียงโคตรหลอนอะ
หลอนจริงโอ้โหขอขอ
น่ากลัวคุณอยู่กับเราไว้นะ
ฟึบนี่ไงโอ้โห
อันตรายนะในโลกเนี้ยเราจะดูแลเธออย่างดีเอง
เยสของเขาก็จะมืดมากเลยทุกคนพวกพี่บอมอ่ะจะแบบผมผมจะแบบ
ตามเรามาตามเรามา อะไร
สุดยอดไงทุกคนผมจะแบบไม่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 เห็นมันหายอ่ะ
เฮ้ย ใครอะ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้อันนี้
โอ้ยคุณคุณกลับเหอะกลับเหอะ
ปึ๊บ กลับไม่ได้แล้วกลับไม่ได้แล้วกลับไม่ได้แล้ว
กลัวมันน่ากลัว เฮ้ยนี่ตัวอะไรอะนี่ตัวอะไรอะ
อือหือ
มันตัวตัวอะไรอะตีมันตีมันตีมัน
นี่ทุกคนผมจะแอบแอบให้
คุณตีมัน
netherite นะทุกคน
เออคุณ
นี่ทุกคน
เฮ้ย
netherite
เฮ้ยคุณ แล้วใครใครมันให้ชุดมาเนี่ย
ใครให้ชุดมาวะไม่รู้เหมือนกันน่ะเออ
คุณใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
หูดูดิ
เออโอเค
โอ้โห
คุณอ่าเอานี้อันนี้ใส่นี้ไป
นี่คนนักศึกษาสาวอาจจะเป็นนักศึกษาสาวผีไปทุกคนเชิบ
ไป เราจะไปผจญภัยกันเฮ้ยใครอะสติลอ๋อนักเรียน
Student
มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ฮึบ
เดี๋ยวนะสวัสดีครับ
ฮึบ เฮ้ย หายไปแล้ว
คุณใส่หมวกก่อน
หายไปแล้วทุกคน
นี่นี่หลัง
นี่นี่นี่เดี๋ยวมานี่แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เขาไปไหนแล้วอ่ะคุณ
เดี๋ยวมานี่แล้ว
คุณเห็นเขาปะเฮ้ยนี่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 สวัสดีคุณ
ฮึบ เฮ้ย
ฮัลโหลครับเอ้า
นี่โคตรหลอนอะ
หายไปอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คุณสวัสดี
โอ้โหซอมบี้เต็มเลยทุกคน
คุณชื่อชื่ออะไรก่อนคุณชื่ออะไรอ่ะเอ้า
ซอมบี้เต็มเลยทุกคน
คุณเขาไปไหนแล้ว
ไม่บอกหรอกมาแน่โอ้โห
เจ็บปะเนี่ย
แต่เหมือนว่าซอมบี้จะเต็มเยอะเยอะมากอะทุกคนซอมบี้เยอะมาก
คุณคุณระวังนะ ไอ้แถวแถวนี้มันปีศาจเยอะ
ผมขอเอาอาวุธปืนแล้วกัน
อันตรายอันตรายมาอยู่มาอยู่หลังเราไว้ดิ
อาวุธปืน
อุ้ย เฮ้ย
นี่ไง
ใครยิงอ่ะ
อาวุธปืนอาวุธปืน
ใครยิงอ่ะ ใครยิงอ่ะเอ้ยเขาช่วยเราเขาช่วยเรา
เฮ้ย ช่วยช่วยนิดหน่อยช่วยนิดหน่อย
คุณเราเราว่าเราปลอดภัยแล้วฮัลโหลสวัสดีครับคุณชื่ออะไรเหรอเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บอกเอ้ยเขาไม่บอกด้วยเอ้ย
บอกไม่ได้
ตัวอะไรมาหลังโอเค
ไม่บอกบอกไม่ได้ทุกคน
บอกไม่ได้
ทำให้หลอนๆเลยทุกคนจะทำให้หลอนๆเลย
เฮ้ยคุณเรากลัว อย่าอย่าอย่าเดินหนีเราดี
ชึบชึบนี่นี่นี่ทุกคน
คุณต้องไปกับเรานะแต่คนนู้นเขาใครไม่รู้เอ้าเฮ้ย
ปึ๊บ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 โอ้โห
เราจะปกป้องคุณเอง ไป
นี่ทุกคนนี่มันตายมันตายมาแล้วที่ผมผมจะแกล้งแกล้งเดินไปนะ
โอ้คุณ คุณคุณนักเรียน
หืม
ใช่ไหมคุณเป็นนักเรียนใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
อันนั้นนักเรียนมันมาทำอะไรที่เปี่ยวขนาดนี้
อืม อ่าเที่ยว เที่ยวโอ้โห
เที่ยว บ้าอะไรเที่ยวอะไรไม่ได้ คุณอย่าลงน้ำ
โอ้ยเที่ยว
อันตรายนะที่เนี้ย
เที่ยวอันตราย
ขึ้นมาเหอะ
ชึบ
ขอร้อง
ฮึบพึบผมจะแกล้งมันอย่างนี้ไว้ทุกคนแล้วก็หายตัวฮึบ
โอเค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  เอาแล้วเฮ้ยตรงนี้มีสมบัติด้วยคุณเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นบ้านร้างใช่ไหมเนี่ย
เอา เอาไม่ไม่ไม่ โอ้โหเป็นบ้านร้างไว้ทุกคน
บ้านร้างใช่ไหม
นี่นี่นี่ เชบ
โอเคโอเคขึ้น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 
เชบ
เราเราจะตามเขาไปจริงเหรอคุณ
เชบ เชบขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคนขึ้นมาข้างบนแล้ว
นี้ ตามเขาไปจริงเหรอเฮ้ยใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะคือ
อันตรายอย่าไปมองเลย มันมันไม่ดีคุณ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะผมจะแกล้งโดดโดดตึกตายเว้ย
ไปขึ้นตามเขาไปจริงเหรอโอ้โหทำไมมันมืดขนาดนี้
ผมจะแกล้งโดดตึกตาย ผมจะแกล้งโดดตึกตายทุกคน
อุ้ย ถ้าบันไดขึ้นด้วย คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย
เขาโดดลงไปแล้ว
หายไปเลย หายไปเลย
ตาไม่ได้ฝาดใช่ไหม
เชี่ย
เราไม่ได้ฝาดใช่ไหม
ไม่ได้ฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเสก
คุณเห็นเขาโดดลงไปไหม
เสกของพวกแบบซอมบี้น่ากลัวน่ากลัวก่อนละกันโอน scary เหรอวะ
น่ากลัว เขาจะตายหรือเปล่า
Dead Skeleton เอ่อมิกกี้
เราจะเดินลงบันไดไปไหม
screamer นี่เดี๋ยวจะเจอตัว screamer
เราจะเดินลงบันไดไปไหม
เดี๋ยวเจอ screamer ทุกคนเดี๋ยวเจอ screamer
หรือว่าโดดลงไปเลยไม่ไม่เอาไม่เอาคุณเดินลงบันไดไปดีกว่าเฮ้ย
เฮ้บ เฮ้บ
เขากลับมา
เฮ้บ
เดี๋ยวกลับมาได้ไงเนี่ย
เฮ้บเฮ้บเฮ้บชิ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 บ
อันตรายวะเขาจะพาเราไปไหนอีกเนี่ย
นี่ทุกคน นี่ผมจะลงไปข้างล่างแล้วก็แบบลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบอันนี้เลย
ผมตามเขาไปดูนะ บันไดนี่ก็โอ้โห
ตึ้ม
เอาเอาเอา
หือ
คุณโดดไปฝั่งนู้นได้ปะ
ฮ่าฮ่า
เกือบตายคุณอย่าลงมานะ
ฮ่า
แต่ลงมาได้ค่อยๆค่อยๆกระโดดนะเดี๋ยวเราจับเอง ไม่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 อย่าทำอย่าทำ
เฮ้ยนี่ นี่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 
อย่าทำ
ฮึบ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 
คุณเราจะไปช่วยอยู่ เฮ้ยอันนั้นมันเกินไปเปล่ามันหลอกเราหรือเปล่าน่ะ
อุ้ย
เฮ้
โอ้โห
ยเสียงอะไรอะไม่เอาไม่เอาได้เปล่ากลัว
เสียงโคตรหลอนอ่ะ โอ้โหเกินไปดูดิดูดิ
ค่ะเรา
โอ้โห
กลัว
กลัวกลัวดูดูดูป่าป่าช้าโอ้โห
มันมืดมากอะ
ป่าช้าทุกคน
เฮ้ยคุณดูดิเขายัง
ตามหลอกหลอนตามหลอกผมจะพาเข้าบ้านนี้
เราเราว่าเราต้องจัดการเขาแล้วแหละคุณเอาเลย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 
พาเข้าบ้านนี้พาเข้าบ้านนี้ ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ ฟึบ
คุณเฮ้ย เขาหายตัวได้
ชึบ
ชิบหายละ
อยู่บนนี้อยู่บนนี้ตั้งหากล่ะฮ่าฮ่า
หุย เสียงอะไรอ่ะคุณได้ยินปะ หุย ใครยิงใครยิงจากไหนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนคุณหาประตู
ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ย
ปีนหลังคาไม่ได้ใจเย็น
น่ากลัวมากน่าน่ากลัวมาก
เข้าบ้านเข้าบ้านน้ำกรดหรือว่าน้ำอะไรเนี่ยโอ้โห คุณนี่นี่นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ใครยิงวะเฮ้ย
นี่ไง
หยุดก่อน
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันค้างคาวหรือว่าอะไรคุณเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ค้างคาวยักษ์ผีสิงเข้าบ้านเข้าบ้านเขาเข้าบ้านกัน
เข้าบ้านมาปิดประตูโอเค ถือว่าปลอดภัย
อุ้ย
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 เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
อุ้ย
อะไรอะ
เชี่ย น่ากลัวจัด
น่ากลัวกูไม่ไปได้ไหมอะ เราต้องนอนให้มันสว่างไหมตรงเนี้ย นอนไม่ได้อะ ไม่เอาไม่เอากลัว เฮ้ย
คือเสียงดิ
ไอ้เหี้ยกูกลัวจริ คุณรอด้วย
อุ้ย
นี่กูกลัวจริงนะเนี่ย เรียกว่าเสียงนี้มาหลอกหลอนได้ปะเนี่ย
เฮีย ที พี เอส เอ อ่า ทีพี
ไอ้เหี้ย
เอส เอ พีฟึบ
เฮ้ยที่ไหนเนี่ยเอาเอา
ที่ไหนไม่รู้เจอบิ๊กฟุตด้วยอ่ะ
เอาเอา
เจอบิ๊กฟุตเดี๋ยวเราผมเสก Siren Head ให้เขาฆ่าแล้วกันนะทุกคน
ชิกูหลอน เธออยู่หลังเราไว้
เสก Siren Head ให้ฆ่า
เราไม่เราไม่กลัวแล้ว ต้องดูรอบๆ ระวังมันโผล่มานะอันตราย
Siren Head
Siren Head เดี๋ยวนะ
Siren Head
Siren Head คุณ
นี่อยู่ตรงนี้
ทำไมมันมีชื่อ Siren Head ขึ้นล่ะ ถ้าคุณ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ฮึบ
ทำไมมันมีชื่อ Siren Head อ่ะ
ชึบตรงนี้นั่นเองล่ะอุ้ยบิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
เฮ้ย นั่นมัน คุณเอามันเอามันฆ่ามัน
อู้ Siren Head Siren Head
ฆ่ามัน
โอ้โหเอาว่ะ
ฆ่ามัน ฆ่ามันคุณ โอ้เสียง
เอาเรื่องว่ะทุกคน
น่ากลัวมากเลยอะ
อ่า
ตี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 เราจะตายเราจะตาย เราคอย เฮ้ยเฮ้ยแล้วไม่เอาอังอังอังอะไรอะไอ้นี่ไอ้นี่อะไรอะ
เฮ้ย โอ้โห
คุณมันปล่อยอะไรออกมาเนี่ย
โอน โอวิเลเจอร์นี่ไงทุกคน
ตีมันตีมันตีมันเราจะจบแล้วเราต้องออกจากโลกนี้ให้ได้นะ
คนแก่คนแก่คนแก่
น่าจะตีมันแล้วน่ามันน่าจะเป็นบอสอะคุณ
คนแก่ไว้คนแก่ทุกคนคนแก่
เราน่าจะออก แล้วมันออกยังไงก่อนตอนเนี้ย มันออกไงก่อน
โห
มันจะตายแล้ว
ออกอย่างนี้เนี่ยทุกคนออกอย่างนี้เนี่ย
เหมือนมันเป็นบอสของโลกนี้นะคุณ โอ้
หู
เอ้ยคุณเรากลับ
หุย
กลับมาได้ คุณอยู่ไหน
เชี่ย
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
คุณไหวหรือเปล่า
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้กันใครที่ชอบหรือกดไลค์กดแชร์กด
ไหวหรือเปล่า เฮ้ย
subscribe ด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
อะไรอ่ะแล้วคุณจะกลับไปทำไม
บ๊ายบายแล้วกันบ๊ายบายแล้วกันนะหือ
เราโดนแฟนเราทิ้งแล้วเหรอหรือว่าเขา
โชคด
ไอตัวนั้นมันดูดแฟนผมไปวะทุกคน
ี ฮ่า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 
ชิบหายละ โชคดีฮ่า
โชคดีฮ่าฮ่าฮ่า
ชิบหายแล้วมัน
หือ
ล่าตัวแฟนผมไปครั้งหน้าผมต้องล้างแค้นคืนทุกคนฝากกดไลค์ด้วยผมไปแล้ว
โห ฮ่า หือปิดคลิป
เออ
Such a happy person, no, you are wrong by saying my laughter is louder than your. Shut your freaking mouth.